ฉีดคอลลาเจนมันทำให้เส้นเลือดอุดตันตาบอดได้ไหมอ่ะ ได้ Rare is not impossible ไม่ค่อยเจอไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ ชอบประโยคนี้มากนี่เป็นประโยคคำตอบมาจาก Chat GPT ค่ะ AI ตอบนะคะก่อนที่เราจะไปโฟกัสนะคะกับประโยคนี้ค่ะถึงที่มาที่ไปงงมากเลย ADM คืออะไรนะหมออีหยังว่าเอาอีกแล้ว <laughs> จริงๆไอ้เรื่องการฉีดคอลลาเจนนะคะดรีมทำไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอะทิโลคอลลาเจนคอลลาเจนที่เราได้มาจาก bovine tendon น้องวัวนะคะหรือ RH คอลลาเจนค่ะ Recombinant Human Collagen ที่เราได้มาจากเทคโนโลยีการดัดแปลงพันธุกรรมนะคะของน้องหนอนไหมให้ผลิตคอลลาเจนมาได้แบบ1ต่อ1เหมือนมนุษย์เราเลยเอามาใช้ทดแทนอ่ะ get ปะเรามีแล้วค่ะและ gen ต่อไป ADM ไม่ใช่ EDM ตืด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 นะคะ ADM ที่ย่อมาจาก Acellular Dermal Matrix ค่ะที่ได้มาจาก Human มนุษย์จริงๆค่ะนี่คือน้องใหม่ล่าสุดของวงการคอลลาเจนนะคะที่ดิมคิดว่าน่าจะทยอยเข้าคิวมา แทรกตัวในหนังหน้าของคุณเร็วๆนี้แล้วค่ะเพราะอะไรคุณอย่าลืมอาจารย์แพทย์ท่านหนึ่งนะคะท่านได้กล่าวไว้ว่าตอนนี้ใบหน้าของคนไทยค่ะประกอบไปด้วยฟิลเลอร์หลากหลายชนิดไปหมดเลยจ้า mix and match นะคะจนหมอคนแก้หรืออะไรเงี้ยค่ะงงค่ะมีทั้งฟิลเลอร์สไลด์ได้ฟิลเลอร์สไลด์ไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะงงไปหมดเลยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นทุนนิยมค่ะ จะเริ่มได้ยินคำนี้จากดรีมบ่อยนะคะประเทศเราเป็นเศรษฐกิจแบบทุนนิยมค่ะ1 product 1ผลิตภัณฑ์นะคะที่มันมีลักษณะแบบเดียวกันมีเหมือนกันเด้ค่ะมันจะมีได้หลายยี่ห้อถูกปะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราเป็นทุนนิยมแบบนี้ค่ะจึงไม่แปลกนะคะวันนี้ขับรถมาเจอป้ายบิลบอร์ดของยี่ห้อนี้อุ้ยน่าใช้จังเลยค่ะพอเลื่อนไถ feed มาหมอดรีมพูดถึงยี่ห้อนี้โอ้น่าใช้ไปอีกแล้วค่ะเห็นไหมเมื่อวานเพิ่งฉีดยี่ห้อ A อยู่วันนี้มาฉีดยี่ห้อ B กับหมอดรีมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นทุนนิยมดังนั้นแล้วนะคะเราเลยจำเป็นค่ะที่จะต้องเตรียมตัวรับมือไงกับการที่ว่าตอนนี้ ADM นะคะดรีมคิดว่ายังไม่เป็นที่แพร่หลาย Artilo และ RH Collagen มาก่อนไงดังนั้นแล้วเคสที่ฉีดอ่ะมันน่าจะเยอะกว่าแต่อนาคตอันใกล้นี้แน่ๆค่ะเดี๋ยวต้องมาและต้องมาหลายยี่ห้อด้วยเพราะฉะนั้นเราชิงทำความรู้จักกันก่อนแต่เราจะยังอยู่ในหัวข้อ scope ที่ว่าการฉีดคอลลาเจนเนี่ยมันทำให้อุดตันได้ไหมคุณต้องรู้ความเข้าใจก่อนกลับไปพูดเหมือนเดิมเลยค่ะเวลาที่ดิมพูดเกี่ยวกับเรื่องของ biostimulator ทั้งหมดทั้งจักรวาลนี้นะคะดิจะชอบพูดคำว่าอะไร 1 biostimulator มันคือ semi permanent filler ค่ะที่เรารู้จักกันในนามของกระตุ้นคอลลาเจนโฆษณาก็จะบอกเราว่า biostimulator เท่ากับกระตุ้นคอลลาเจน biostimulator เท่ากับกระตุ้นคอลลาเจน biostimulator เท่ากับกระตุ้นคอลลาเจน มันเป็นแบบนี้ค่ะ เรารู้จักกันแค่ว่ากระตุ้นคอลลาเจน แต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังหมอดรีมมา คุณจะเข้าใจเลยค่ะ ว่าเราจะไม่สามารถค่ะจำไว้ว่าแค่รู้จักกับน้องแค่ว่ากระตุ้นคอลลาเจนได้อย่างเดียว เพราะว่ากลไกการออกฤทธิ์ของน้องนะคะ มันมีความซับซ้อน น้องจะไม่เหมือนกับฟิลเลอร์ทั่วไปหรือสารเติมเต็มทั่วไปที่เราเคยใช้กันมาอย่างนมนานเป็น 20 ปีในเมืองไทยอ่ะไฮยาไง จะเป็น non cross link ไฮยาหรือว่าเป็น cross link ไฮยานะคะ นี่คือ temporary filler ค่ะ ฟิลเลอร์แบบชั่วคราวที่มียาสลายค่ะ อันเนี้ยมันง่าย มันง่ายก็คือฉีดเข้าไปเจลพองน้ำนะคะ แล้วก็ฟูเลยค่ะ ถูกปะ ง่าย แต่พอมันเป็นฝั่งของ biostimulator ค่ะ น้องไปตกอยู่ในฟิลเลอร์ประเภท semi permanent filler หรือฟิลเลอร์กึ่งถาวร และน้องอยู่ในจักรวาลของ tissue engineering ค่ะ ก็คือวิศวกรรมเนื้อเยื่อนะคะ ความสลับซับซ้อนไม่ตรงไปตรงมาค่ะ การที่เราจะทำความรู้จักว่าของประเภทนี้แล้วมันกระตุ้นคอลลาเจนได้อย่างเดียวเรียกว่ามันสั้นไป ซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกับคำศัพท์เหล่านี้คือ 1. น้องเป็น foreign body ค่ะ สิ่งแปลกปลอมค่ะ เพราะว่าการที่เรานะคะ เอาของที่มันไม่สามารถสลายได้นะคะ หรือว่ามันก็สลายได้นั่นแหละ แต่ว่ามัน take time เวลาช่วงหนึ่งมันไม่ได้สลายแบบฉีดปุ๊บสลายทันทีไง น้องจะทำตัวไปเป็น foreign body หรือว่าสิ่งแปลกปลอมอยู่ตรงนั้นค่ะ ฝังอยู่ในร่างกายของเรานะคะ embed ตามเนื้อเยื่อต่างๆ ทีนี้พอฝังแล้วค่ะ น้องจะก่อร่างโครงสร้างเป็น 2 scaffold ค่ะ หรือที่เรียกว่านั่งร้านนั่นเองค่ะ โครงสร้างตรงนี้ก็คือเหมือนโครงร่างตะข่ายอะโครงร่างตะข่ายนะคะ ที่จะดักจับเซลล์ต่างๆ ค่ะ ที่มีหน้าที่ในการรักษาเยียวยาบาดแผล 3 wound healing process ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะกระบวนการร่างกายค่ะ เราก็จะเกิดสารสื่อระหว่างเซลล์ไซโตไคน์ growth factor everything jingle bell ค่ะ เรียกเซลล์มาออกกันตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทำการกำจัดไอ้เจ้าสิ่งแปลกปลอมตรงนี้แหละค่ะ และก็เยียวยารักษาบาดแผลไปในพร้อมๆกัน เอาแผลมาจากไหนอะหมอ ก็แผลมาจาก scaffold ที่มันถูกสร้างมาจากน้องกลุ่มของ biostimulator ยังไงล่ะคะ และซึ่งเมื่อกระบวนการเยียวยารักษาบาดแผลนี้แหละค่ะ ร่างกายเราจะสร้างอะไรคะ คอลลาเจน นี่แหละค่ะ 4 fibroplasia ค่ะ คำโฆษณาของ biostimulator หรือฟิลเลอร์กึ่งถาวรได้มาจากข้อที่ 4 ข้อนี้ก็คือ fibroplasia ค่ะ มันคือกระบวนการที่คอลลาเจนนะคะ ถูกสร้างซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเพื่อที่จะห่อหุ้มอะค่ะ ไอตรงน้อง biostimulator เราตรงนั้นเลยค่ะ เมื่อห่อหุ้มไปเรื่อยๆ น้อง bio ก็ยังไม่สลายสักทีนะคะ หรือว่าก็จะสลายไปตามกาลเวลาค่ะ อย่างเช่นกาลเวลาอะไร ถ้าเป็นกลุ่มพลาสติกค่ะ ก็จะหลากหลายอนุพันธ์มากเลย P D O P L L A P C L P D L L A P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  ทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ แต่ละอนุพันธ์ก็จะมี biodegradable period อะคือช่วงเวลาของการสลายไม่เท่ากัน ถูกปะ น้องก็นี่แหละค่ะ สร้างวนไปค่ะ fibroplasia วนไปเลยค่ะ หรือกลุ่มน้องแคลเซียมก็แล้วแต่นะคะแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ซึ่งเป็นสารประกอบหินปูนค่ะ นี่ก็คือ biostimulator หรือฟิลเลอร์กึ่งถาวรอีก gen หนึ่งนะคะ ยังไม่สลายสักทีก็สร้างมันอยู่อย่างนั้นแหละค่ะห่อหุ้มมันไปเรื่อยๆนะคะ พันกันฉุกๆแบบนั้นค่ะ หรือ gen ใหม่ที่เราบอกงั้นเรากำลังพูดถึงก็คือคอลลาเจนไง atelocollagen RH คอลลาเจนนะคะ หรือ ADM คอลลาเจนนี่แหละค่ะ นี่ก็คือ scaffold เช่นเดียวกันค่ะ ตัวล่อเซลล์ของเราค่ะ กระบวนการเดียวสร้าง scaffold เหมือนกับน้องพลาสติก แล้วก็น้องแคลเซียมเลยค่ะ ทีนี้ fibroplasia ที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ พันกันยุ่งเหยิงเลยนะคะ มันก็จะเกิดคำศัพท์ที่ 5 fibrosis นั่นเองค่ะ fibrosis ฟังหมอดรีมมาเยอะแล้ว มันคือพังผืด โอ้ยดราม่านะคะ พังผืดหรือ fibrosis มันเป็นคำศัพท์ทางการแพทย์ค่ะ เราเรียกลักษณะของกลไกการที่เนี่ยแหละ foreign body เหมือนที่พูดอธิบายมา foreign body scaffold wound healing process fibroplasia และก็ลงเอยด้วย fibrosis ค่ะ มันเป็นแค่ชื่อเรียก technical term ทางการแพทย์ตามตำราแพทย์ แต่ทีเนี้ยในชีวิตประจำวันเราค่ะ คุณจะเรียกว่าพังผืดก็ได้ หรือคุณจะเรียกว่ากระตุ้นคอลลาเจนก็ได้ค่ะ up to you เอาที่สบายใจ <laughs> ในความหมายของหมอดรีมมันคือตัวเดียวกันค่ะ คอลลาเจนก็คือพังผืด พังผืดก็คือคอลลาเจน ถ้าตรงนั้นคอลลาเจนที่มันสานขึ้นมานะคะ มันเป็นโครงสร้างที่ไม่สวย มันดึงโครงสร้างเราให้มันบูดบูดบิดบิดเบี้ยวมันแข็งนะคะ มันนั่นมันนี่มันเราไม่ชอบอะค่ะ มันไม่สวย เราก็เรียกมันว่าเป็นพังผืดค่ะ เนี่ยมันคือ fibrosis ที่เป็นพังผืด แต่ถ้าเกิดว่ามันสร้างออกมาแล้วนะคะ มันทำให้ผิวเรานุ่ม มันเด้ง มันเนียน มันฟู มันอะไรก็ว่าไปค่ะ มันดีอะ คุณจะเรียกว่ากระตุ้นคอลลาเจนก็ได้ไง คำศัพท์ fibrosis กับพังผืดนะคะ มันเป็นคำศัพท์ที่มันมีหลายมิตินะ ต้องทำความเข้าใจค่ะ คนที่ฟังหมอดรีมบ่อยๆ โอ้ยฟังอันเนี้ยมา 10 ล้านรอบแล้วอะ <laughs> ก็บอกแล้วไงคะว่าเวลาที่เราพูดถึงฟิลเลอร์อะแต่ก่อนมันไม่ต้องพูดกันเยอะ เพราะว่าเรามีแต่ฟิลเลอร์ไฮยาฉีดแล้วก็ฟูฉีดแล้วก็อิ่มน้ำฉีดแล้วก็บวมน้ำไงแล้วก็เลยฟูออกมาเห็นเป็นเติมเต็มเลยค่ะ มันง่าย แต่อันเนี้ยมันเป็น tissue engineering มันเป็นความคิดที่มันต้องซับซ้อนหลายมิติมากขึ้นค่ะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องเข้าใจคำศัพท์พวกนี้ไง ว่าการที่เราซื้อ biostimulator เราต้องการ fibrosis ค่ะ
เมื่อคุณทำการฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ดรีมเคยพูดถึงอะทิโลคอลลาเจนไปแล้วนะคะ ที่ได้มาจากน้องวัวนะคะ bovine tendon เคยพูดถึง RH คอลลาเจนไปแล้วที่ได้มาจากน้องหนอนไหมที่โดนดัดแปลงพันธุกรรมนะคะ ให้ผลิตคอลลาเจนมาได้เสมือน1ต่อ1มนุษย์เลย และก็ยังมีน้อง ADM ที่กำลังทยอยต่อคิวมาเข้าหนังหน้าของคุณนะคะ นั่นก็คือคอลลาเจนมนุษย์จริงจ้า คุณจงรู้ไว้เลยค่ะว่าคลิปของดรีมนะคะ มันยืนอยู่ใน position ไหนของจักรวาลฟิลเลอร์ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในจักรวาลนะคะของ semi permanent filler นั่นเองค่ะ หรือว่าฟิลเลอร์กึ่งถาวรประเภทของคอลลาเจนค่ะ คลิปนี้นะคะเราไม่ได้เน้นประเด็นไปในเรื่องของ ADM แต่เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ จะเน้นลงลึกไปเรื่อยๆเพราะดรีมคิดว่าฟังมานะคะ คุณจะต้องอยากให้ดรีมตอบคำถามได้เลย ว่ามันเหมาะกับหลุมสิวไหมคะหมอมันจะทำให้หน้ามันเด้งนะคะ ผิวมันฟูมันอิ่มมันอะไรนะคะ เหมาะกับเคสอะไรยังไง คุณต้องอยากฟังแน่ๆแหละ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยลงลึกไป อันเนี้ยเราจะมาพูดในประเด็นหัวข้อว่า แล้วน้องทำให้หลอดเลือดอุดตัน เกิดตาบอดได้เหมือนฟิลเลอร์อื่นๆไหมอะคำตอบก็บอกไปแล้วไง ที่น้อง AI พูดว่าอะไรนะ Rare is not impossible ไม่ค่อยเจอไม่ได้แปลว่า ไม่มีทางเป็นไปได้ คือสมมุติถ้าคุณถามดรีมนะคะว่าหนูจะฉีด biostimulator ค่ะหมอ หนูอยากได้ความคิดเห็นจากหมอค่ะ หมอชอบอะไรมากที่สุด ระหว่าง 1 พลาสติกค่ะ 2 แคลเซียมนะคะ สารประกอบหินปูน และ 3 ค่ะ คอลลาเจน หรือสารชีวโมเลกุลนี่แหละค่ะ หมอดรีมจะเลือกอะไรนะคะดรีมก็ต้องบอกว่า 3 ค่ะ สารชีวโมเลกุล biomolecule คอลลาเจนไง เหตุผลมันคืออะไร เพราะคุณต้องรู้ก่อน nature ของดรีมอะดรีมชอบเกี่ยวกับเรื่อง biomedical technology from sales and product อยู่แล้วไง ดังนั้นแล้วนะคะ หมอดรีมก็เลย bias ค่ะดรีมพูดตรงๆว่าหมอดรีม bias นะคะ ที่พอมันมี product ให้ 3 ทางให้เราเลือกอย่างเงี้ย 2 ทางแรกมันคือสารสังเคราะห์ไงคะ สารสังเคราะห์ที่เป็นพลาสติกถูกปะ artificial ค่ะ สารประกอบหินปูนเนี่ย มันก็กึ่งกึ่ง artificial เหมือนกันนะ มันได้เป็นแร่ธาตุจากธรรมชาติค่ะ แต่ก็มนุษย์ก็ทำขึ้นมานะคะ ซึ่งมันไม่ได้ดูเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกาย แต่ว่าไอ้กลุ่มที่3เนี่ยแหละคอลลาเจนไงไม่ว่าจะเป็นวัวหนอนไหม หรือคอลลาเจนมนุษย์เราอะเป็นไงคะ มันเป็นธรรมชาติอะค่ะ มันแบบเป็นจากสิ่งมีชีวิตสู่สิ่งมีชีวิตอะฟังดูดีปะถ้าเกิดสมมติคุณเป็นแบบ go green นะสาย go green สายธรรมชาติ รักธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะเห็นพ้องต้องกันกับหมอดรีมอะ Yes I like biomolecule มากกว่า เพราะมันดูเป็นแบบ เข้ากับฉันได้มากที่สุดดรีมจึงบอกว่า Dream Bias นะคะ พูดไปเลยว่า Dream Bias นะคะว่า Dream เชียร์ทางฝั่งสารชีวโมเลกุลค่ะ แต่ทีนี้ดรีมจะให้แง่คิดนะคะ กับคำที่น้อง ChatGPT บอกว่า rare is not impossible ค่ะ ยังไง ก็คือมันเหมือนเรื่องเดียวกับสมุนไพรอะค่ะ ถ้าใครได้ฟังคลิปที่ดรีมบอกว่าครีมสมุนไพรทาฝ้า ปลอดภัยกว่ายาหมออ่ะจะดีมากเลยนะ เพราะว่ามันคือไอเดียเดียวกันเลยค่ะ เกี่ยวอะไรกับสมุนไพร เพราะว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ในเชิงของทำโฆษณาทางการค้าเนี่ยมักจะเป็น symbol ค่ะ หรือว่าสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัยไงเพราะบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติดูปลอดภัย go green ขึ้นมาทันทีเลย แต่ดรีมจะบอกให้นะคะว่า อะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ มันก็ไม่ได้เท่ากับแปลว่าปลอดภัย 100%เสมอไปจ้ะ เราต้องคิดให้ลึกซึ้งมากกว่านั้นค่ะ อันนี้ดรีมจะขอพูดเรื่องของการฉีดคอลลาเจนนะคะ ใน scope แคบๆตรงนี้ค่ะ ว่าถ้าถามว่ามันปลอดภัยไหมนะคะ ที่แบบเราไม่ต้องกลัวเรื่องการอุดตันต่อเส้นเลือดไหมถามว่าไม่ค่ะ มันไม่ได้ปลอดภัย 100%อย่ามองแค่เฉพาะว่าที่หมอดรีมบอกมันเป็นสารชีวโมเลกุลนะคะ มันเป็นมีความโอ้ธรรมชาติค่ะ ได้จากสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตสูงมีสิ่งมีชีวิตมันดู go green มันดูดีค่ะ แต่มันไม่ได้แปลว่า มันจะ ทำให้เรารอดพ้นจากการอุดตันเส้นเลือดค่ะ คิดเหมือนกันกับการเหมือนฉีด biostimulator เลย ก็คือฟิลเลอร์กึ่งถาวรที่ไม่มียาสลายค่ะ ตามที่ดรีมพูดไว้ว่า rare is not impossible ซึ่งก็พูดมาจาก ChatGPT <laughs> ค่ะ เขาหมายความว่ายังไงคะคำว่า rare เนี่ยก็คือไม่ค่อยเจอเคสค่ะ แต่ มันไม่ได้แปลว่าไม่เจอ แปลว่าไม่เป็นไง ไม่เจอก็แปลว่าไม่อุดตัน มันไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ว่าไม่มีไง แต่เพียงแค่ว่าเรายังไม่รู้ unknown ค่ะ เพราะว่าเรายังฉีดกันไม่เยอะพอค่ะ เรื่องพวกนี้เคยทำคลิปอะไรไปในสคริปต์หนึ่งแล้วค่ะ เรายังฉีดกันยังไม่เยอะพอ เพราะยายังใหม่ ถูกปะ Biostimulator เราใช้ในเมืองไทยกันกี่ปีคะ ก็ยังไม่ถึง 5 ปีถูกไหมคะ ดังนั้นแล้วค่ะ สถิตินะคะ เรายังเก็บกันยัง ไม่ถึงจุดอิ่มตัว ไม่เหมือนกับฟิลเลอร์ไฮยาคุณสังเกตสิคะ ถ้าคุณนะคะไป search ตามหมอดรีมนะคะ แล้วถาม ChatGPT กับคำถามเดียวกันกับที่หมอดรีมถามเนี่ยแหละค่ะ คุณจะเข้าใจผิดคิดว่า อ๋อไฮยามันอันตรายกว่า ADM หรอ กว่า คอลลาเจนที่ได้จากมนุษย์อย่างนี้หรอ เพราะว่าชีดันตอบแบบสั้นๆห้วนๆค่ะว่า มันไม่ได้มีเคสรายงานว่าอุดตันเท่ากับเคสของฟิลเลอร์ที่ผลิตมาจากไฮยาก็คือเป็นฟิลเลอร์ประเภทชั่วคราวอะค่ะ คุณก็จะแปลผิดไปเลยว่า อ๋อ ฟิลเลอร์ไฮยาอันตรายกว่าฟิลเลอร์แบบคอลลาเจน ซึ่งแปลผิดนะคะ แต่บังเอิญคนที่ถาม key คำถามนี้ไปกับ ChatGPT คือหมอดรีม เป็นคนที่เยอะนะคะ ดังนั้นเราก็เลยมานั่งอธิบายให้ฟังไงคะว่าความหมายของ ChatGPT คือมันเป็นเพราะว่าไฮยานะคะ มันเป็นฟิลเลอร์ที่เราใช้กันมา 20-30 ปีอะไรมาแล้วค่ะ มันมีงานวิจัย มันมีเคสรายงานนะคะ อยู่เยอะพอสมควรเคสปังเคสรั่วเคสหลุดเคส เลิศเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีมากเพียงพอค่ะ ที่เราจะสรุปผลได้ว่า อ๋อ ฉีดนะ มันเจออะไรบ้าง มันเจอ negative หรือมันเจอผลที่เป็นบวก เพราะเราใช้กันเยอะค่ะ ใช้กันอย่างมายาวนานที่สุดนะคะ แต่รุ่นของ Biostimulator หรืออะไรเงี้ยค่ะ ถ้าในเมืองนอกก็ใช้ 20 ปี แต่ในเมืองไทยอ่ะไม่เกิน 5 ปี ถูกไหมทีเนี้ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาค่ะ ในการเก็บเคสไปเรื่อยๆนะคะ เพราะมีอยู่คลิปหนึ่งเหมือนกันดรีมพูดไปแล้วค่ะ ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เป็นคุณหมอรุ่นพี่เนี่ยดรีมเคยฟังเขาอยู่ในงานประชุมวิชาการนะคะ เขาพูดไว้ว่าประเทศกอฉีดเยอะมากนะคะ แล้วก็เจอเคสอุด ตัน เคสตาบอดอะแทบทุกวัน ยิ่งฉีดเยอะ ยิ่งเจอเยอะ คุณเข้าใจไหมคะ ยายังใหม่ค่ะ เนื่องจากว่ายิ่งฉีดเยอะยิ่งเจอเยอะ ถ้าฉีดยังไม่เยอะ ก็ยังไม่ค่อยเจอไง <laughs> นี่คือสโลแกนของประจำจักรวาลฟิลเลอร์ค่ะ หรือว่าสารเติมเต็มค่ะ ถ้าพูดในภาษาของนักวิจัยยานะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือว่า R&D อ่ะ Research and Development นะคะ ก็คือยามันยังใหม่ค่ะ เราต้องทำการเพิ่มจำนวน N นะคะ หรือว่า number ในการศึกษาค่ะ เมื่อเพิ่มจำนวน N ปั๊บ ค่าทางสถิติอ่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไป เคสพัง เคสรั่ว เคสเลิศ เคสหลุดนะคะ มันจะพบมากขึ้น เมื่อจำนวน N อาสาสมัครที่มาร่วมใช้ยาค่ะ มันมีมากขึ้นในเฟส 4 ค่ะ นั่นก็คือเฟสของ Marketing Phase ค่ะ เฟสการขายจริงเนี่ยแหละ ก็คือนี่ไง นี่ไงที่ทีมกำลังพูดถึงไงว่า เรามีทั้ง Atelo คอลลาเจนนะคะ เราเหลือมีทั้ง RH คอลลาเจนและเรากำลังจะมี ADM แล้วค่ะ เฟส 4 เฟส 4 ก็คือคุณ คุณ คุณ และคุณ คุณที่กำลังนั่งฟังตาปิบปิบปิบหมอดรีมพูดอะไรวะ หมอดรีมพูดอะไรวะ อยู่นี่แหละค่ะ คุณนี่แหละค่ะ คือคนจ่ายตังมาให้หมอดรีมฉีดให้นี่ไง คุณคือเฟส 4 ค่ะ ทีนี้กลับไปค่ะ Rare is not impossible คุณเข้าใจหรือยังคะ เพราะ ChatGPT ความหมายที่ไปเปรียบเทียบกับน้องไฮยา มันไม่ได้หมายความว่าน้องไฮยาเป็นฟิลเลอร์ที่อันตรายกว่าคอลลาเจนนะคะ หรือ Biostimulator แหละ แต่เขาความหมายของเขาคือตรงนี้ เพราะว่าไฮยามันมีเคสที่เยอะกว่าค่ะ ดังนั้นแล้วการรายงานเคสปังเคสแย่เคสพังเคสหลุดเคสรั่วเลยนะคะ มันจึงมีเยอะมากกว่าตามจำนวน N number ในการศึกษาของเฟส Marketing Phase นี้เองค่ะ ดังนั้นคำถามว่าแล้วตกลงฟังมาถึงตรงนี้หมอคอลลาเจนเนี่ยหนูกำลังจะโอนเงินไปแล้วนะ มันอันตรายไหมอ่ะมันน่ากลัวหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> เอ้าทำไมไม่รู้ หมอเป็นคนฉีดไม่ใช่หรอ ก็นี่ไงคะ กลับไปคำพูดที่น้อง AI จาก ChatGPT ตอบหมอดรีมไง น้องตอบฉลาดมาก Rare is not impossible ก็คือ เจอน้อยอะค่ะ มันไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ น้องยังสามารถอุดตันเส้นเลือดได้ น้องยังสามารถตาบอดได้ แต่ยังไม่มีรายงานหรืออาจจะมีรายงานน้อย หรือจนไม่ significant พอ คุณต้องเพิ่มจำนวน N คุณต้องเพิ่มคนไข้ให้หมอดรีม หมอดรีมถึงจะได้หาคำตอบได้ ว่ามันอุดไม่อุด แย่ไม่แย่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ get ปะ นี่คือการสรุปในแบบเชิงของการศึกษาในงานวิจัยนะคะ แต่ถ้าสรุปในภาษาชาวบ้านชาวบ้านล่ะ เอาภาษาชาวบ้านนะหมอ อันตรายหรือไม่อันตราย น่ากลัวหรือไม่น่ากลัวค่ะสำหรับดรีมเองแล้วนะคะ มันมีทั้งน่ากลัว และมันมีทั้งไม่น่ากลัวค่ะ มันจะไม่น่ากลัวเพราะอะไร ก็คือถ้าคุณตัดสินใจจะโอนตังตอนนี้ไปฉีดคอลลาเจนเนี่ยนะคะ ความไม่น่ากลัวก็คือว่าคุณต้องรู้จัก drug profile ค่ะ ก็คือ drug profile ที่หมอดรีมพูดตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละ ก็คือน้องเป็น biostimulator นะคะ น้องเป็น semi permanent filler นะคะ น้องเป็น foreign body นะคะ จะสร้าง scaffold นะคะ เกิด wound healing process fibroplasia fibrosis ตรงนี้แหละค่ะ คือถ้าคุณมีความเข้าใจ คุณรู้จัก drug profile ดีนะคะ นี่คือความไม่น่ากลัวค่ะ เพราะคุณกำลังรู้ตัวไง ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังจะเอาอะไรเข้าหนังหน้าคุณอยู่ค่ะ และคุณจะรับมือได้ทุกสถานการณ์ เมื่อคุณรู้ทุกซอกทุกมุม รู้นอกรู้ในของน้อง biostimulator หรือคอลลาเจนค่ะ ทั้งผลลัพธ์ที่ต้องการและผลลัพธ์ที่ไม่ต้องการค่ะ คุณจะรับมือมันได้ทั้งหมด เมื่อคุณมีความเข้าใจก่อนที่คุณจะฉีดค่ะ มันจึงไม่น่ากลัวไง get ปะเออ แล้วอะไรที่น่ากลัวนะคะ ความน่ากลัวก็คือกลับไปคำพูดเดิม rare is not impossible นะคะ การอุดตันในเส้นเลือดไง อันเนี้ยสิ่งที่คุณต้องเอามาคิดค่ะดรีมขอสรุปเป็น 3 ข้อก็แล้วกันค่ะ 3 ข้อสั้นๆ ซึ่งถ้าคลิปนี้มัน work นะ เดี๋ยวดรีมทำคลิปขยายความต่อ โอเคปะเออ แต่ถ้าคนดูน้อยไม่ทำและขี้เกียจทำทำไมไม่มีใครฟัง 3 ข้อนะคะที่คุณจะต้องรู้จักก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะคะ โอนตังไปฉีดฟิลเลอร์ประเภทคอลลาเจนค่ะ ก็คือ 1. น้องมีความหนืดมากกว่าไฮยาค่ะ หนืดแล้วไงอะหมอ หนืดก็ดีดิ เออ มันจะได้เติมเต็มแบบแน่นๆนะคะ ฟูฟู จึงจุ้งไม่เลยค่ะ หนืดของคุณกับหนืดของหมอมันต่างกันคำว่าหนืดของหมออะเราบอกหนืดกว่าไฮยาเราจะต้องและเพราะมันคือฉีดยากมากขึ้นค่ะ การฉีดยากมากขึ้น ยาที่มันหนืดมากขึ้น ยานะคะ ยา มันจะมี2อย่างค่ะ ยาแรกก็คือว่า อย่าไปฉีดตื้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำมันจะเป็นแข็ง จะเป็นก้อนนะคะ คนไข้จับไปแล้วจะดราม่านะคะ นี่คืออย่าอย่างแรก ยาอย่างแรกอะไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ เออ เดี๋ยวก็ปลอบใจอะไรกันไป แต่อย่าอย่างที่สองเนี่ยค่ะก็คืออย่าให้มันเข้าเส้นเลือดนะคะ เพราะถ้ามันหนืดกว่าไฮยาค่ะ การจัดการนะคะ ที่จะเอาออกจากเส้นเลือดอ่ะมันยากกว่าค่ะ ก็คือการแก้ปัญหามันยากค่ะ และโอกาสที่จะบอกอุดตันเส้นเลือดจนเนื้อเยื่อตายตาบอดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสได้สูงกว่าไงแต่ไม่ได้แปลว่ามันต้องเป็นนะ มันต้องลงเอยนะ นึกออกปะฉีดคอลลาเจนแล้วมันต้องลงเอยแบบเนี้ยต้องอุดตันนี้มันไม่ใช่ เข้าใจว่ามันไม่ใช่ แต่อันเนี้ยคือสิ่งที่พูดให้ฟังว่าเพราะ nature ของยาค่ะ น้องมีความหนืดกว่าไฮยานะ ดังนั้นแล้วจึงฉีดยากกว่า แล้วก็มีความเสี่ยงค่ะ ถ้าเกิดว่า มันเกิดเหตุการณ์อันไม่อยากให้มันเกิดอ่ะ สองน้องไม่ได้สามารถฉีดได้ทุกตำแหน่งทุกชั้นของโครงสร้างใบหน้า อันเนี้ยมันจึงเป็นที่มาต่อเนื่องนะคะ ว่าสำหรับคนที่อยากแก้หลุมสิวเอยนะคะ คนที่อยากจะฉีดเติมขมับนะคะ เติมหน้าผากอะไรเงี้ยได้ไหมคะแทนฟิลเลอร์ไฮยาอย่างเงี้ยได้ไหมคะ เพราะว่าหนูชอบคอลลาเจนนะคะ หนูชอบกระตุ้นคอลลาเจน เนี่ยแหละค่ะ มันจึงเป็นปัญหาไง ซึ่งดรีมคงต้องทำคลิปอีกนะคะ ในการอธิบายอย่าง ให้คุณเข้าใจเนาะ บอกแล้วไง ถ้า มีคนฟังคลิปนี้เยอะก็จะทำต่อ แต่ถ้าไม่ค่อยมีคนฟังก็ไม่ทำ และ 3 น้องไม่มียาสลาย โอเคป่ะ เพราะว่าน้องเป็น semi permanent filler นะคะ เรายังไม่มียาสลายคอลลาเจน จริงๆ ในหัวข้อนี้ Dream นะคะ เคยพูดไปในคลิปที่พูดถึง Artelo Collagen RH Collagen ไปแล้วค่ะ Dream raise topic เอาไว้ว่า ที่เขาบอกว่าเราเรียนฟิลเลอร์ใช่ปะเรียนฉีด ได้ก็ต้องเรียนแก้ปัญหาได้ค่ะ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ มีฟิลเลอร์ก็ต้องมียาสลาย แต่ว่ากลุ่มนี้นะคะ semi permanent filler นะคะ พลาสติก แคลเซียม และรวมถึงคอลลาเจนค่ะ เราไม่มียาสลายค่ะ ยาสลายนะคะ มันไม่มีประโยชน์หรอก จะบอกให้ ถ้าสมมติว่าผลลัพธ์ที่ Dream ฉีดคอลลาเจนตรงนี้ให้คุณนะคะ คุณ happy คุณชอบ มันสวย เลิศนะคะ คุณจะรู้สึกว่า แล้วไงอะยาสลายไม่มีก็ช่างหัวมันป้าหมอ แต่ว่าคุณจะต้องการยาสลายมากๆเลยค่ะ ในกรณีที่ unwanted effect ค่ะ ก็คือผลลัพธ์มันไม่ได้ชอบอะมันไม่ได้เป็นที่ต้องการอะหมอ หนูรู้สึกจับไปแล้วมันแข็งๆ มันเป็นตุ่มๆ มันเป็นก้อนๆ blah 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 แบบนั้นนะคะ ก็คือ fibrosis มันไม่สวยถูกปะ หรือ 2 ที่หนักกว่านั้นก็คือ อุดตันเส้นเลือดไงตามหัวข้อเลยค่ะ ไม่มียาสลายนะคะดรีมเคยบอกไปในคลิปใดคลิปหนึ่งแล้วว่า ถ้าเราฉีดกลุ่มฟิลเลอร์ที่มันไม่มียาสลายค่ะ วิธีทำในการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุตรงนั้นที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือต้องทำให้หลอดเลือดมันขยายได้อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะเราไม่มียาอะไรจะไปสลายก้อนตรงนั้นนะคะ เราทำได้วิธีทางเดียวก็คือต้องขยายหลอดเลือดให้มันใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะให้ก้อนตรงนั้นนะคะ มันหลุดออกไปค่ะ แล้วก็มี เลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายนะคะ ไม่ให้เนื้อตรงนั้นมันตาย ไม่ให้ตามันบอดได้ค่ะ ในขณะที่ฟิลเลอร์ประเภทชั่วคราวไฮยามันมียาสลายไง ดังนั้นเราเลยทำได้2ทางนะคะ ก็คือให้หลอดเลือดมันขยายด้วย แล้วก็เอายานะคะที่มันสลายได้เนี่ยเป็นเปรียบเทียบเหมือนเป็น antidote ไงยาถอนพิษอะเอาไปสลายตรงก้อนตรงนั้นด้วยค่ะ การจัดการมันก็จะเร็วกว่าฝั่งของ ฟิลเลอร์กึ่งถาวรค่ะ อย่าง biostimulator ที่รวมไปถึงคอลลาเจนค่ะ สรุปในสรุปและสรุปสรุปนะคะ <laughs> ก็คือ มันน่ากลัวไหมอันตรายหรือเปล่านะคะ ก็คือถ้าคุณรู้จัก drug profile ดีแล้วนะคะ ก่อนที่คุณจะฉีดมันไม่น่ากลัวค่ะ นี่ไง 3 อย่างนี้ที่ดรีมสรุปให้ฟังนะคะ แม้ว่าจะไม่มีเวลาพูดในเรื่องของเหตุผลแล้วนะ เพราะคลิปนี้มันยาวมากแล้วค่ะ ถ้าคุณรู้จักนะคะ และคุณเข้าใจมันดีเนี่ย มันไม่น่ากลัวค่ะ ความน่ากลัวของการใช้ยานะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะน้องคอลลาเจนหรือ biostimulator อื่นใดนะคะดรีมพูดเป็นแบบ scope กว้างโดยรวมค่ะ ความน่ากลัวของการใช้ยาเราจะไม่สามารถตอบว่า yes หรือ no ยาตัวนี้น่ากลัวนะ yes หรือ no ตอบเป็นแบบกลมๆห้วนๆอะไรเงี้ยตอบไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเราต้องพิจารณามาจากหลายปัจจัยค่ะ ว่าเราเลือกยาชนิดนี้ฉีดเพื่ออะไร ฉีดตรงไหน ฉีดยังไง เราถึงจะได้ตอบได้ค่ะว่าโอเค ถ้าคุณเลือกฉีดตรงนี้นะ เพื่อประโยชน์ตรงนี้นะคะ มันน่ากลัวหรือไม่น่ากลัว คือมันต้องพิจารณาเป็นแบบเคส by case เลยอะค่ะ ซึ่งสิ่งทั้งหมดนะคะ ที่ดรีมพูดมาทั้งหมดดรีมอยากจะส่งอะไร message ให้คุณได้ไปนะคะ แม้ว่าคุณจะฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยมาทั้งหมดทั้งคลิป แต่ว่าก็อุตส่าห์ทนนั่งฟังนะคะ แบบไม่หลับด้วยค่ะ message สุดท้ายที่อยากให้ไปก็คืออยากให้คุณรู้จักนั่นแหละค่ะ ว่าจักรวาลของฟิลเลอร์นะคะ หรือว่าสารเติมเต็มอะในเมืองไทยอะมันไม่ได้มีแค่ไฮยาอย่างเดียวแล้วนะคะลูก มันไม่ได้มีแค่ฟิลเลอร์แบบ ชั่วคราวที่มันมียาสลายได้อย่างเดียวแล้วนะคะลูก มันมีหลากหลาย และเริ่มจะเข้ามาอีกเยอะแยะมากมาย เพราะเราคือทุนนิยมถูกไหมคะ คุณฟังดรีมมาทั้งคลิปไม่เข้าใจอะไรเลยไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่อย่างเดียวให้รู้ว่าโอเค วาง position ถูกจับเอาน้องคอลลาเจนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะทิโลคอลลาเจน RH คอลลาเจนนะคะ หรือว่า ADM นะคะ ใส่เข้าไปอยู่ในหมวดหมู่ว่า อ๋อ มันคือฟิลเลอร์กึ่งถาวรนะ และไม่มียาสลายค่ะ กลไกการออกฤทธิ์จะเป็นอะไรช่างมัน เดี๋ยวฟังดรีมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เข้าใจเองค่ะ เพราะมันเป็นวิชา Tissue Engineering มันจะเข้าใจยากเมื่อคุณฟังครั้งแรก แต่ว่าฟังไปเรื่อยๆ หมอดรีมก็พูดซ้ำๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็วันหนึ่งก็เข้าใจเองแหละ แค่คุณจับใจความได้ว่า อ๋อ ฉันรู้แล้ววันนี้คอลลาเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนประเภทไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่จะมาขายเราก็คือ Biostimulator ที่เป็นฟิลเลอร์กึ่งถาวรค่ะ แค่นี้หมอดรีมก็ดีใจแล้วค่ะ ถือว่าการทำคลิปนี้ประสบความสำเร็จค่ะ